สวัสดีครับ วันนี้ผมจะคุยเรื่อง Tesla เย้ แต่ผมนั่งใน MG ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะที่อยู่ที่นอร์เวย์เขามี Tesla Model S Performance แล้วก็มันมีอะไรเกิดขึ้นนะกับคันนั้นนะ ตอนเมียเขาเข้าไปทำงานแล้วเขาก็จอดรถที่ทำงานนั่นนะ แล้วที่โอเค Tesla นะมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อSentry Mode Sentry Mode นี่มันจะเป็นมันจะตอนเราเปิด Sentry Mode นะกล้องในรถนะข้างหน้าข้างๆข้างหลังนั่นนะมันจะ ถ่ายวิดีโอตลอดแล้วก็เซฟไว้ตลอด แล้วถ้ามีอะไรเกิดขึ้นสมมติว่ามีคนไปโดนใส่รถหรือว่าแค่คนขยับไปข้างหน้ารถนะ คอมพิวเตอร์มันเหมือนก็มัน analyze รูปตลอดเลยถ้ามันเห็นอะไรนะ คนขยับอะไรอยู่ใกล้รถนะมันจะ ทำ Sentry Mode Event แล้วมันจะเตือนเราด้วย จริงๆมันไม่เตือนเรานอกจากถ้า alarm มันถ้ามีแบบ alarm ไหมนะไหม โอเค อันนี้เป็น Sentry Mode มันจะใช้ไฟฟ้านิดหน่อยเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ว่ามันจะ safe มันจะทำให้มัน safe มากเลยนะ ผมจะเล่าให้ฟังนะเรื่องเนี่ย เขาก็เมียเขาก็จอดที่เอารถจอดที่นั่นน่ะ ที่ทำงาน แล้วก็อยู่ดีๆ แอป Tesla app มันเตือนว่า alarm มันมี alarm นั่นน่ะเปิดนั่นน่ะเขาก็ เพื่อนนี่ชื่อ Pavel เขาก็งงเลยว่าโห alarm เหรอเนี่ยเขาก็ตกใจเลยว่าคืออะไรอ่ะเขาก็ บอกให้เมียเขาว่าออกไปถ่ายรูปอะไรถ่ายวิดีโอได้ไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมอ่ะแล้วเมียเขาก็ถ่ายเขาก็ไปเช็คดูมันเป็นอะไร แล้วก็เห็นว่ามันมีใครก็ไม่รู้ไปชนใส่รถ แต่ เราไม่เห็นมันไม่มีใครส่วนที่จริงที่นี่นะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะ เราต้องจดเบอร์ แล้วก็ใส่ไว้ที่กระจกข้างหน้านะแล้วเขาก็จะติดต่อกันแล้วก็จะเคลียร์นั่นนะแต่ว่าอันนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วก็เขาก็โอ้เป็นยังไงเนี่ย แต่ว่าตอนเขาไปถึงบ้านแล้วเขาเช็คใน USB stick เพราะ Sentry Mode เนี่ยมันจะ save คลิปใน USB นะเขาไปเช็คดูมีหลักฐานมีวิดีโอ อันนี้มันเป็นคนที่ขับเขาเรียกอะไรนะ truck เนี่ยนะ ไปชนใส่ รถของเขา แล้วก็กลายเป็นรอยเลย แล้วมันลึกจนนะมันชนแรงจน alarm เตือนเลย แล้วก็รถสั่นเลยอ่ะแค่แบบขนาดนั้นเลยนะ แล้วตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะหาคนนี้ได้ไง เพราะว่าแถวนั้นน่ะ มันมีแต่บริษัทขนส่งอะไรปะเลอะเลยอ่ะจะหาได้ยังไง แต่เขาก็พยายามจะโทรไปเริ่มโทรไปโทรไปถาม แล้วก็เจอยามคนหนึ่งที่ทำงานที่นั่น เขารู้เลยตอนเขาเห็นคลิปนี้เขารู้เลยว่าเป็นใคร แล้วเขาก็ติดต่อไอ้คนนั้นที่ขับนั่นน่ะ แล้วก็ให้คนนั้นติดต่อเพื่อน โทรมาเพื่อน ผมนะพาวเวลนะ แล้วตอนเขาโทรมานะตอนแรกนะไอ้คนขับมันบอกว่ามันเป็นมีอะไรเกิดขึ้น ไม่รู้เรื่องอะไรอะไรนะใช่ไหม แล้วมันก็แบบเหมือนกับว่ามันกลัวแล้วนะได้ยินเสียงว่ามันกลัวแล้วเพื่อนพาวเวลเขาก็บอกว่า ไม่ต้องมาอะไรเลยนะไม่ต้องมาเซ้าซี้เลย ผมมีหลักฐานผมมีวิดีโอกับรูปนะว่าคุณทำอะไรบ้าง ตอนมันรู้อย่างนี้มันก็ โอเคยอมรับโอเคมันรู้ว่ามันทำอะไรผิด <laughs> แล้วก็ หลังจากนั้น พาวเวลเขาก็ต้อง ไปที่ร้านซ่อมอันนี้ต้องเปลี่ยนอะไรเขามีฟิล์มอะไรด้วยต้องมันใช้เวลาหน่อยต้องทาสีใหม่แล้วก็ใส่ฟิล์มใหม่ สรุปแล้วว่าบริษัทของคนขับเนี่ยนะเขารับผิดชอบ 100% เลยเขาจ่ายมันเป็นที่นี่เป็น insurance นั่นแหละใช่บริษัท insurance ของอันนั้นอะที่ผิดเขาจ่ายหมดเลยนอกจาก Power ต้องเสียเวลาไปซ่อมรถนั่นนะ แล้วก็สรุปแล้วนะ คนขับมันอะทำไมมันไปชนใส่รถเทสลาตอนแรกเราก็ยังสงสัยแล้วว่ามันแกล้งหรือว่ามันทำอะไรเนี่ยไม่ใช่มันเล่นมือถือ วิดีโอใน Sentry Mode ของ Tesla มันชัดมากเลยจนเราเห็นเลยว่ามันเล่นมือถือแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นหรอกแต่ว่า Sentry Mode มันจะถ่ายตลอดนะแล้วก็มันมีคลิป ก่อนนั้นด้วยแล้วก็หลังจากนั้นด้วยที่มันอยู่ใน Memory Stick เขาเข้าไปดูแล้วเขาซูมเข้าไปเขาเห็นแล้วว่ามันเล่นมือถือแล้วมันก็ขับแค่นั้น แล้วก็ไปชนใส่รถเปิ้ล ไม่ดีเลยนะ แต่ว่ามัน เนี่ยที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยว่า Sentry Mode มันดีมากเลยผมก็เคยมี สถานการณ์ คล้ายๆกันมากเลยนะผมจอดรถตอนเราไปเที่ยวยุโรปมาอันนี้เป็นปีที่แล้วอ่ะ แล้วก็มีใครคนหนึ่งซุ่มซ่ามไปเปิดประตูใส่แล้วก็ทำเป็นรอยที่ข้างหลังนั่นนะเป็น Tesla Model 3 แล้วผมก็ได้เปิด Sentry Mode แล้วก็เจอเห็นในนั้นว่าเป็นใครแต่ว่าในนั้นนี่ผมไม่เห็นป้าย ทะเบียนรถแต่ว่าพอดีว่าผมได้ถ่ายรูป ก่อนนั้นพวกผมจะเอาลงใน Plug Share แล้วก็รู้เห็นป้ายทะเบียนของรถคันนี้และสรุปแล้วเรา ค้นมาได้คุยมาได้ว่าเป็นใครแล้วก็เขาก็ได้จ่าย ค่าซ่อมเลยนะ เนี่ยมันฟีเจอร์ดีมากเลย Sentry Mode ของ Tesla เพราะว่า ถ้าเราจะไปจอดที่ไหนที่มันไม่ safe ที่เรา อาจจะกะว่ามันอาจจะมีคนมาจะมาขโมยของหรือว่ามันซุ่มซ่ามหรือว่ามันจะแกล้งเราหรือว่าอะไรก็ได้นะถ้าเราเปิด Sentry Mode นั่นนะมันจะ เหมือนกับว่า มันจะเตือนนะถ้ามันมีใครไปใกล้รถ หรือว่าไปโดนใส่รถหรือว่าพิงใส่รถอะไรนะ มันจะเปิด ในจอเลยมันจะโชว์ว่า Sentry Mode เนี่ยระวังนะ ตอนนี้เรากำลัง อัดวิดีโอไว้นะ อย่าทำอะไรเลยประมาณนั้นอ่ะอันนี้ก็ผมก็ว่ามันดีเพราะว่าถ้าเราใช้ Dashcam เหมือนที่นี่นะถึงแม้ว่า Dashcam มันจะอัด อันนี้มันไม่โอเค Dashcam ใน MG นี่มันไม่ทำงานตอนรถดับแต่ว่าถ้ามันมีบางคนก็เขาถ้าเขามีโอกาสเปิดอันนั้นได้นะ ถึงแม้ว่าเราเปิด dash cam อะ dash cam เราไม่เห็นหรอกว่าใครเปิดไว้อะแต่ว่า Sentry Mode มันเตือนไว้ มันดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ ยังไงดีอะคนที่ อยากจะทำร้ายเรา ถ้าเขาเห็นว่า ระวังนะ เราถ่ายคุณนะ เขาก็คงจะ ถอยไปดีกว่าเนี่ยนะ ประมาณนั้นนะ ก็ไม่รู้อะในอนาคตรถคันแบรนด์อื่นมันจะมีไหมทุกวันนี้นี่ผมรู้ว่ามันมีแต่ Tesla ที่มี Sentry Mode อย่างเงี้ยรถแบรนด์อื่นนี่มันไม่มีสักคันเลยที่มีฟีเจอร์อย่างเงี้ย โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็หาค่อยปะกันมัน ปะกันไหม <laughs> สวัสดีครับ